อีกแล้ว ก็อันนี้มาเล่นโทรศัพท์น้องอะนะ ก็
เล่นโทรศัพท์
ช่องสุรสิงห์ทองใสอะ เออ นี่
จินสินแมงดา
อะไรเนี่ย จะอร่อยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ลุงตู่ส่งข้าวอะไรมาให้เนี่ย ดูดิ ดูสี ดูสิทุกคน ดู
ทุกคนมาลาดดิ
นี่
กับทุกคน
ASMR
ฮะ ลั่นเลย ลั่นเลย โอ้ แม่ ปี๊ดเลย
ASMR. ASMR.
ตัวใหญ่เลย แล้วก็ท้องใหญ่ แล้วก็เลือดเลย
ข้าวติดคอกูตายเฮ้ย